เสร็จเรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆ หมูปิ้ง ตำป่นนะจ้า ป่นปลาทูใส่เห็ดเนาะ ผักลวก ผักขมจ้ะพี่น้อง อร่อยอร่อยเลย แล้วก็ดอกแค อันนี้ก็ป่นหลายแล้วก็ใส่กล่องไว้เนาะพี่น้องเนาะ อยากกินยามใดก็เอาออกมากินใส่ตู้เย็นเลยเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็นึ่งเองใหม่ๆ เลยจ้า มาจวดนำกันเด้อจ้า สุดยอด ผักขมยายผู้ไทมักแฮง ราคาถูกแล้วก็แซ่บ มันก็มีประโยชน์นะพี่น้อง ผักสีเขียว มีประโยชน์แฮงผักขม ช่วยได้หลายอย่างนะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย อันนี้ก็จะมีรสขมน้อยๆ ดอกแค ชอบ กินกับป่นแบบสุดยอดเลยพี่น้อง แต่ผักขมนี่มันจะบ่ขมคือซื้อมันเด้อเนาะ มันจะออกหวานๆ จักหน่อยเนาะ หวานแซ่บผักขมนี่นะ ราคาถูกแต่แซ่บแฮง มันก็มีประโยชน์หลาย ป่นเห็ด ใส่ปลาทู สุดยอด มา มาพี่น้อง กินนำผู้ยายผู้ไทเด้อ ข้าวเช้าเนาะ 10 โมงกว่า แล้วประมาณนี้ยายผู้ไทกิน แซ่บทุกวัน ก็กินช้าเนาะ แต่แซ่บทุกวัน คั่วพริก คั่วกระเทียม แต่คั่วใส่ข่านำเด้อพี่น้องเด้อ ข่า หัวข่าแก่นะ มันหอม คั่วใส่กันกับหอมกระเทียมพริก แล้วก็เอามาป่นใส่กันนะพี่น้องเนาะ มันจะออกหอมหอม แซ่บ หอมข่า หวานรวมๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด ข้าวอีสานบ้านเฮาสุดยอดที่สุดแล้ว